นะครับ ซึ่ง
นี่กินเรื่องฐานนมกันแล้ว
บางท่านอาจจะนานๆมาครั้งก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของวัดแสงธรรมของเรานะครับ ไปแปลงไปหลายด้านนะครับ ก็ได้แรงศรัทธาจากญาติโยมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านได้ร่วมบุญกันในการที่จะพัฒนาเพื่อเป็นแหล่งในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเพื่อ
น่ารักเลยฉันเห็นแล้วก็
ความสุข ความสงบสุขของเรา
ยายตาจียายจีเลยอยู่บ้านไหนเนาะมาอยู่วัด
ใน ชีวิตประจำวันกันไปนะครับ อันนี้ก็ต้อง
พูดแต่ที่ตักเล่นๆนะ
กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ครับ
แต่มาอยู่วัดกับ
ตอนนี้ก็เริ่มม
นั่นี
มาเรื่อยๆนะครับ
ข้าพเจ้านะ
สำหรับท่านที่
หน้าตาก็น่ารักน่า
ไม่สามารถนั่ง
ไม่จึงเป็นพอที่ใจกี
พับเพียบหรือว่านั่งกับพื้นได้นะครับ ทาง คณะกรรมการหรือเจ้าหน้าที่ก็ได้เตรียมเก้าอี้ไว้นะครับ
ยอมฉันยอมเล่นธรรมดาในที่ไหนทำฉันอยากยอมถ้าไม่ยอมฉันไม่เอา
สำหรับ บรรดาผู้สูงวัย ทั้งหลายนะครับ ไม่สามารถที่จะนั่ง
เสิร์ชคุยอย่างใจยิ่งใจยิ่งจะมันคนเด้
กับพื้น ได้นะครับ อันนี้ก็
เสิร์ชกัน
มีเก้าอี้สำหรับท่านนะครับ
นี่เป็นเสิร์ชใจใจเล่น
เพื่อความสะดวก นะครับ เพื่อความสะดวกความสบาย
เสิร์ช ก็เลยนี่เลยเด็ก
ครับไม่ต้องเป็นทุกข์นะครับ การมาทำบุญต้องให้สบายนะครับ
ใจปรับ
ขอพรจากคุณยายด้วยให้คุณยายให้พรหนูด้วย
สำหรับโรงทานอันนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญอันหนึ่งนะครับ ที่งานบุญจะต้องมีขึ้น
ไปก็เป็น
ที่เรียกว่ากองทัพต้องเดินได้ด้วยท้องครับ
ไหนมักที่คนที่ข้าจะไปถึงไงเถิดสาธุ
ถ้าท้องหิวท้องร้อง ก็จะไม่มีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นโรงทาน
รู้จักว่าพระ
เท่าที่ดูก็ยังไม่
เรื่องหนังเรื่องหนัง
น่าจะยังไม่ได้บริการนะครับ
พระเป็นไรวัดไหนเทศว่า
คงจะรอเวลาสักนิดหนึ่ง
เป็นแม่เหรอ
นะครับ ถ้าบริการตอนไหนอย่างไรก็
พวก ชาวบ้านอ่ะผู้หญิงผู้ชาย
บอกประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ จะได้บอก
มี
ชี้แจงให้กับ
ครอบครัวมีอะไรมีครอบครัวมีอะไรแล้ว
พ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมบุญในครั้งนี้ได้รับทราบกันนะครับ
ปรารถนาว่าแต่อยากได้แฟนเป็นเศรษฐีอยากได้แฟนขี่รถขี่ลาที่หน้าที่ดีๆเยอะทำไม
ปีนี้โรงทานก็ 12 คณะนะครับ
ปรารถนาเอาอะไรอย่างนั้น
นี่ก็เป็น ส่วนหนึ่งที่ทำให้
ทำไมไม่ปรารถนามักที่คนที่ชาติทำไมไม่เอา
งานของเรานี่เดินหน้าไปได้อย่างสะดวก
กำลังมีใครจะเอาทำไมไม่เอาที่ฉันดูฉันว่าโอ้สาธุสมบูรณ์
นะครับซึ่ง การ
ฉันทำไม
ถ้าท้องหิวก็
ฉันไม่เคยมองทำแล้วก็อธิษฐานว่า
ไม่มีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้
อยากมียายอย่างนั้นเถิดอยากเป็นเทวดาก็ไม่เอาอยากเป็นเทวดาสี่คน
พวกเรามีความสุขกัน ได้บุญได้ อาหารการกินครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ
ตายก็ไม่เอา
อันนี้ก็
เกิดก็ไม่เอา ร่ำรวยมั่งมีก็ไม่เอา
ต้องกราบขอบพระคุณเจ้าของโรงทาน
จนก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอาเอาแต่
นะครับปีนี้มี 12 คณะด้วยกันนะครับ
ภาษา ของฉัน
แล้วก็
แค่นั้น
ประชาสัมพันธ์ไว้นะครับหลายท่านอาจจะไม่ได้เตรียมมาปีหน้านี่ฉันจะเอาด้วย
ดีไหม
เพราะฉะนั้นก็ บอกไว้แต่เนิ่นๆเลย
นอนก็นั่งก็คิดแต่คิดว่าลูกฉันไม่เคยรู้จักอะไรไม่เคยรู้จักแกยาย
ปีหน้า นะครับ ก็ คงจะ ให้พ่อแม่พี่น้องทำยังไงเราจะได้อยู่ถึงปีหน้านะครับเพราะไม่แน่นะครับ
เห็นว่า พ่อองค์นี้พ่อชีองค์นี้เลย
ข้างหน้านี้อนาคตไม่แน่นอน
ไปขึ้นไปวัดเดี๋ยวชาว ก็รู้จักว่า
นะครับ ก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับให้ยืนหยัด
วัดหลวงตาบุญ คนเป็นโยเป็น
ดูว่ามีเด็กปีหน้า
ยายนู้นตามนู้นน่ะ
ทุกคนนะครับอันนี้ก็
ตาเทศนู้นน่ะตาชีเลยนะตาอยู่วัด
ทุกคนต้องดูแลตัวเองครับและมาร่วมบุญกัน
ตาจีนกับหลวงพ่อสุพรรณ
นะครับปีนี้ได้มา
จับ
12 คณะอันนี้ก็ถือว่า เยอะแล้วนะครับอันนี้สำหรับวัดแสงธรรมของเรา
ก็แม่ชีแต่ วันพาไปที่แกรู้จักแต่แม่ชีอะไรแต่คนสวยแต่ไม่แก่ไม่อะไร
นะครับ ครับ ก็ ขออนุญาต
สวย แต่ยายเกือบเท่านี้แต่
หยุดการประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับ
ฉันไม่รู้ว่าชื่อแม่ชื่ออะไร
เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาอีกนะครับแจ้งประชาสัมพันธ์เพิ่ม
ออกไป ไปแล้วยังไงไม่รู้ แต่แม่ชีน้อยน้อยแต่หน้าเขาแต่แม่ชีอะไรฉันไม่รู้เคยฝากอะไรมาให้ฉันสองสามถุงแกเคย
ในเรื่องการรับบริจาค ร่วมบุญกันนะครับเพื่อพัฒนาวัดของเรานะครับครับ
ฝากมาให้
ช่วงนี้ก็กราบขอบพระคุณ
ใส่อะไรใส่อะไรมาให้
ทุกท่านครับครับสวัสดีครับ
อ๋อนั้นใส่หนูฝากผ้าห่มมาให้ยายด้วยกับเงิน200 บาทหนูฝากไว้กับหลวงพ่อพระครูแล้ว หลวงพ่อเจ้าอาวาสนี่แล้วหนูเอาไปให้เมื่อตะกี้ เป็นผ้าห่มผ้าคลุมเวลาตัวเองเอาไปนั่งสมาธิมันจะเย็นมันจะอะไร ผ้าไหมจีน
จ้าจ้า
เอาไว้ให้ยายคลุมแล้วก็ทำสมาธิอะไรไปสีสวยค่ะ
จ้านี่อยู่กี่พรรษาแล้วกับวัด
หนูอยู่ตั้งแต่พศ2538จนถึง66คิดดู
จ้า จ้าแฟนฉันเสีย
อืม
557อายุโกนแฟนฉันเสียนะ
ใช่
ฉันก็ไม่เคยไปแต่รู้จักแต่ข้างนอกแต่ รู้จักแต่ข้างนอกก็เคยไปแต่ บางอย่างไม่รู้ว่าจะปีไหนไปหาหลวงพ่อ ไม่เคยไป ไปคนเดียวก็ไม่รู้จักจะไปได้ต้องมีคนส่ง คนส่งไปนะ คนที่ทางนู้นมันเคยได้รู้จักหลวงพ่อสุพรรณรู้จักแต่ฉัน หลวงพ่อสุพรรณก็เป็นญาติของแม่ฉัน แม่หลวงพ่อสุพรรณก็เป็นญาติของแม่ฉัน หลวงพ่อเรียกหลวงพ่อสุพรรณเห็นแล้วก็เหมือนให้พ่อยาย แม่ แม่ อย่าเป็นอะไรเด้อ จ้า อยู่อายุเป็น200ไปโอ๊ยทำไมอายุนานแท้ลูกหลานจะตายหมดชาติอยู่อย่างกับใคร หัวเราะเร็วกัน อายุ200หนักหนา อันนี้ไม่ได้มาเนาะ
ใช่
จ้า
แกไปวัดหลวงพ่อเยื้อนหลวงพ่อเยื้อนเขาก็กฐินเหมือนกันวันนี้น่ะ
อ๋อ
วัดเอาเยือนนะ
จ้าแต่ฉัน
จ้า
มีคนว่าฉันเคยทำแล้วกินสบัดฉันเป็นหัวหน้าลายผ้าแล้วก็เคยได้ ใน บาทได้ จีวรอะไรก็ให้พระ จัดให้ก็ได้หลายที่แล้วแต่ อย่างนี้วันนี้ที่นี้ก็มีคนบอกว่า แม่ ปีหน้าให้แม่ฉันก็ไม่รู้จัก เฉยๆแต่เวลาทอดมานั่งใกล้แม่ปีนั้นให้แม่ อะไรใครให้อะไรแม่อ๋อทอดกฐินนะปีนั้นให้แม่อีกแล้วแม่เด้อสาธุจานี่จ้า ได้หน้าใครก็แล้วแต่
อืม
แล้วไปก็กลับไปก็ไปถามหา ผ้าเป็นพื้นก็ผ้าแผ่นซองอ่ะสบายไปหันแผ่นซองสบายโซนหนา
อืม อืม
สบายได้แล้วก็
ปีนี้แม่ก็ได้เป็นอีกใช่ไหมเนี่ย
จะได้อีก
โอ้ยสาธุอนุโมทนาบุญกับคุณแม่ด้วยนะ
นะ หลวงผู้นายจบหลวงตาเอียนนะ ว่า ถ้าคิดแถวนี้นะ ถ้า ได้ผ้า อะไรผ้าได้โซนนะผ้าไหมน่ะได้เป็นพื้นแล้วก็เงินไม่ถึงร้อยไม่ถึง200ละแค่20
อืมอืมอืม
บาท ก็ไม่เป็นไร ให้ได้แต่ผ้าพื้น ไหมเป็นซอง นั่นองค์กฐินสำเร็จโดย
สมบูรณ์
สมบูรณ์กว่าคนอื่นดิฉันก็รู้จักอย่างที่จันสาโตรู้จักดิฉันอยากกลับไปกับไปทำร้านว่าเอ้ย
อ๋อสาธุ
ไม่ผ้าเองเนี่ยเรามีไหมถูกมาให้มาให้ขายให้ป้าให้ขายให้ยายสิ เอามาเด้อจ้าเอามาเองจะขายเท่าไรเป็นพื้นเป็นซอง เป็นผ้าไหมอย่างนี้ เอา1,600โอ้ย ยายให้1,800โอ้ยโอ้ยดีใจ ให้1,800ก็เอามาไว้ ไว้ก็ไว้ดีก็ดี เอามา
มาได้ประเคนได้สำเร็จแล้วเนาะ
จะ สำเร็จจ้า
อืม จ้าดีมากดีมากเลย
ดีมาก มีรู้จัก